เปื่อยมาก สวัสดีทุกคนวันนี้มาตามรอยหมีทะเลกับก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าปั้มป.ต.ท. อยู่สี่แยกโรงไม้ขีด pattaya นะจ๊ะ บอกเลยว่าในความน่องไก่เนื้อไก่ของเขาคือแบบ เห็นแบบนี้จะอดใจไหวเหรอ ก็สั่งกลับไปกินที่บ้านกันเลยสิจ๊ะ และนี่คือสิ่งที่ฉันสั่งมาถุงเดียวไม่พอจ้ะสั่งมาเลยจ้ะ3ถุง และเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นเกาเหลานะทุกคน โห ได้เยอะมากดูดิ
ได้เยอะ
อันนี้จะเป็นเส้นเล็กเราสั่งเส้นเล็ก นี่เส้นหมี่แล้วดู
ทั้งน่องทั้งอะไร
เอ้ยดูดิ อันนี้ทั้งน่องไก่ทั้งแบบ ทุกคนดูดิ ทั้งหมดเนี่ย150 บาทคือแบบ ทุกคนได้เยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาลองกินกัน
อะไรจากไหนก่อน ไก่ก็เหมาว่าไก่มัน
มาทุกคนเราจะเปิดทำการแสดงแล้วนะจ๊ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องปรุงเครื่องก่อนแล้ว ขออภัยในความโยกเยก <laughs> เดี๋ยวปรุงเครื่องก่อนนะ นี่ทุกคนดูเส้นหมี่ โอ้โห อันนี้ปรุงแล้วนะ คือได้เยอะมากอ่ะ เกาเหลาจ้า จัดไปก่อนเลยคำแรก คำแรกฉันจะแบบ โอ้ยมันไม่ค้ากอ่ะ เดี๋ยวฉันจะวางกล้องก่อน นี่มาทุกคน มันไม่เห็นถ้วยเกาเหลาเนาะ ไม่เป็นไร ฉันจะกินต่อให้พวกเธอดูนี่ น่องไก่ น่องเขา เปื่อยมาก แค่นี้เอง ฉันไม่เคยไปซื้ออะไรนี่ครั้งแรก ไปตามรอยหมีทะเลนะจ๊ะ ดูไก่อะ มันไม่ได้แค่น่องไก่อะ มันจะได้ข้อไก่ ได้คอไก่ ได้ตีนไก่ แล้วไม่ได้แค่ชิ้นเดียว มาเป็นคู่จ้า ไปแล้วทุกคน เดี๋ยวกินข้าวก่อนหิวข้าว สภาพหลังจากที่กินหมดแล้วนะทุกคนนี่เลย เกลี้ยงจ้า เหลือน้ำเพียงน้อยนิดเท่านั้นเอง และนี่คือ <laughs> อะไร ทุกคนดู มันแบบเกลี้ยงขนาดไหน อันนี้ก็คือเก็บไว้กินตอนเย็นได้อีกนะ บอกเลยว่าอร่อยจริง เยอะจริงไม่จกตาจ้ะ ไปลอง